วันนี้นะคะก็อยู่กับนิวกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาบอกว่าให้ ฝากติดตามนะคะ channel ดาดานี่เลย นิวน้อยนะคะ P N N นะคะ ก็ตอนนี้นิวก็จะชวนน้องนิวนะคะ ก็คือน้องปายเจ้าของ channel นี้นะคะ ไปเข้า channel P N ไปเข้าเอิ่มกลุ่ม P N N แล้วนะคะ เพราะว่า P N N เนี่ยก็เป็นกลุ่มที่ เออชวนทุกคนเข้าได้หมดนะคะ ถ้าใครอยากเข้าเนี่ยก็ทิ้งเออ ไอ ดี ไลน์ไว้ด้านคอมเมนต์นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไป เออเราก็บอกว่าอยากเข้านะคะ เดี๋ยวเราจะ ชวน เดี๋ยวเราจะชวนเข้ากลุ่มนะคะ แต่ต้องปรึกษาคนในกลุ่มก่อน เพราะในกลุ่ม เออ น้องปายา P N N นะคะ ก็มีทั้งหมด ยี่สิบ กว่าคนแล้วเยอะมากๆเลย โอเค เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องไปติดตามนิวนะคะ เพราะว่านิวก็ไม่ใช่เจ้าของ channel นะคะ แต่ว่านิวก็อัพคลิปกับน้องบ่อยนะคะ อ๋อ ก็กำลังกดอยู่นะคะพอดีว่า เออ Wi-Fi มันช้านิดหน่อยนะคะ แล้วก็แบตตัวนี้ก็เหลือน้อยแล้วนะคะ นิดเดียวเองนะคะ เดี๋ยวเอาก็ร้อยแล้วกดกันนะ นี่ค่ะ ได้แล้วเป็น เออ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  channel นี้นะคะ เออนิวน้อยนะคะ เป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ นิวน้อย P N N นะคะ เป็นนิวน้อย P N N แล้วก็จะเห็นเป็นหน้าเรานะคะ เป็นหน้าประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูวิดีโอของเรานะคะ วิดีโอของเราคลิปนี้มันยังล้มเหลวอยู่นะคะ ยังโหลดไม่ได้ เดี๋ยวเรามาดูคลิปหนึ่งกันก่อนนะ นิวเลือกเป็นคลิปนี้ก็แล้วกันนะคะ
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะใน channel Banana Kid นะคะ
อันนี้ตอนนี้นิวยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อ
วันนี้เราจะมา
channel นะคะ จาก
แล้วปูค่ะ ไม่รู้ว่าเขาตั้งชื่อสูตรว่าอะไร
จาก เอ่อ
ก็ถ้าใครได้ดูคลิปนี้ก็โปรดคอมเมนต์ด้วยนะคะว่าจะให้ตั้ง
จาก เอ่อวันนั้นคลิปนี้ก็เปลี่ยนไปหลายรอบแล้ว เปลี่ยนไปหลายรอบแล้ว ก็จะเป็น ดี ไอ วาย by นิวน้อยบ้าง เป็นนิวน้อย ดี ไอ วาย บ้าง แล้วก็เพิ่งมาเป็นนิวน้อย P N N ตอนนี้นะคะ เพราะว่า P N N ตอนนี้ก็ เออเป็นคนที่สร้างกลุ่มนะคะ ก็อย่างที่บอกไปนะคะ ว่าใครอยากเข้ากลุ่มนี้ก็แอดไลน์มานะคะ ทาง เออ ความความคิดเห็นไม่แน่ก็เพิ่ม เออเพื่อนใน description หรืออ่านใต้คลิปก็ได้นะคะ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe นิดนึงนะคะ บ๊ายบาย บ๊าย ค่ะ คลิปหน้านะคะ ก็จะมาอัพอะไรนะคะ ก็อย่าลืมดูแล้วก็อย่าลืมไปติดตามchannel ที่นิวเพิ่งแนะนำไปด้วยนะ บ๊ายบาย